ผมมาให้ดูงานทำสีนะครับก็มีปัญหาเรื่อง อากาศนะครับคือฝนตกนะครับช่วงนี้หน้าฝน มีปัญหา ถ้าเกิดว่าอากาศชื้นนะครับวันไหนฝนตกเนี่ยก็คือจบเลยนะครับ เมื่อวานมีแดดอยู่ประมาณ ช่วงบ่ายนะครับผมก็ ลงสีรองพื้นนะครับ พอมาวันนี้นะครับมีแดดอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับผมก็มาลงสีนะ งานสีนะครับยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับงานสียังไม่ได้ลงแลกนะ ที่เห็นเงาเงามันเงาแสงนะครับคือ เทคนิคการพ่นสีผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมไม่รีบนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นลงเสร็จแบบนี้นะครับก็ลงแลกเกอร์ตามเลยนะครับ ก็คือเขาเร่งเอางานนะครับแต่ผมบอกเลยว่าตัวสีมันจะไม่เนียนไม่เรียบนะครับ คือต้องทิ้งไว้อีก1วันนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับวันต่อมาเราถึงจะมาขัดนะครับ ขัดน้ำนะครับขัดน้ำแล้วเม็ดสีมันจะแตกตัวนะครับเราถึงจะลงแลกได้นะครับมันถึงจะเงานะอันนี้ขั้นตอนยังไม่ลงแลกนะจะเห็นเงาเงานะครับขนาดยังไม่ลงแลกก็เงาประมาณนี้นะแล้วก็สีแดงเนี่ยเดี๋ยวพอผมลงแลกปั๊บมันจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับก็เป็นแดงอีกแดงหนึ่งนะครับแดงฮอนด้านะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกล็อตหนึ่งนะครับ ในงานล็อตนี้นะครับจะมีหลากหลายสีนะในส่วนนี้ยังพ่นไม่เสร็จเพราะว่า ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งยังขัดไม่เสร็จนะครับ ผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสีเดี๋ยว เอาชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูที่ไฟสว่างหน่อยหนึ่งนะ งานสีผมนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง คือเวลาเราลงสีเสร็จเนี่ย ไม่ต้องไปใจร้อนนะครับไม่ต้องไปใจร้อนลงแลกเกอร์นะครับผมจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับอีก1วันนะครับอย่างน้อยนะ แล้วก็วันต่อมานะครับเรามาขัดนะครับ สังเกตดีๆนะ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ยังไม่ลงแลกนะเห็นไหม สีมันจะไม่เรียบนะครับมันจะเป็นเม็ดเห็นไหม เขาเรียกว่าเม็ดสีนะครับเม็ดสีนะครับ บางร้านนะครับงานพ่นสีนะ ใจร้อนนะครับเร่งเอางานนะครับ เนี่ยพ่นเสร็จประมาณนี้นะครับลงแลกตามเลยนะครับประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะ ก็งานมันก็เร็วดีนะครับ แต่ตัวสีมันจะไม่ค่อยจะเนียนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขัดนะครับพรุ่งนี้ผมจะขัดเม็ดสีอีกทีหนึ่งเห็นไหม มันจะเป็นผิวเป็นเม็ดนะครับถ้าดูดีนะ ต้องขัดนะครับขัดน้ำนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์พันนะครับเบอร์พันหรือว่าเบอร์1,500นะครับให้มันเงานะครับ ขัดให้มันขึ้นเงานะครับแล้วเรามาลงแลกกันนะครับมันก็จะเงาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะ เพิ่งพ่นเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขัดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผิวมะกรูดนะครับหรือว่าเป็นผิวมะนาวนะครับไม่เรียบนะครับตัวสีนะ หลายๆร้านนะครับก็คงจะ ทำหลักการเดียวกันคือ พ่นเสร็จนะครับรอแห้งแห้งเสร็จก็ลงแลกตามเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแต่ของผมนะครับผมยอมเสียเวลานะครับต้องทิ้งไว้อีก1วัน1คืนนะครับให้มันแห้งสนิทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขัดกันนะครับขัดน้ำนะครับขัดน้ำเสร็จถึงจะลงแลกอีกทีหนึ่งนะครับ นะเนี่ยครับผมพ่นไว้เกือบจะทั้งคันละนะครับเหลือ ตัวโครงตัวบังโคลนหน้านะครับ นะที่บังโคลนหน้าสวิงอาร์มนะครับบังโซ่ยังไม่ได้พ่นนะพอดีติดปัญหาอย่างที่บอกคือเรื่อง ดินฟ้าอากาศนะครับฝนตกนะครับ 2-3 วันซ้อนเลยผมพ่นไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าดูดีๆมันจะเป็นเม็ดสีเห็นไหม ทางที่กาพ่นสีผมใช้ขนาดนะครับ 1.3 มิลนะครับมันถือว่าเล็กนะ ปกติกาพ่นสีทั่วไปก็ประมาณ 1.5 นะครับ เม็ดมันจะใหญ่นะครับ ถ้าเราขยันขัดนะครับขัดน้ำด้วยกระดาษทรายเบอร์พันนะครับ หลังจากนั้นเรามาลงแล็กมันจะสวยมากนะครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้อีกนะครับ1วัน1คืนนะครับ นะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับสีรองพื้นนะครับยังไม่ได้พ่นนะครับจะพ่นพร้อมกันกับชุด อันนี้เป็นชุดฝากระเป๋า กระเป๋าข้างนะครับกระเป๋าแต่งนะ ส่วนชิ้นนี้นะครับเป็นของ RC นะครับก็ยังไม่ได้ลงแล็กนะคือยังไม่ได้ขัดนะครับ คือติดมาชิ้นหนึ่งเพราะว่าผมมองว่าชิ้นนี้มัน พ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะมันไม่สวยนะครับ ผิวมันไม่เรียบนะครับผมก็เลยมารื้อแล้วก็พ่นใหม่นะครับ มาพ่นใหม่นะเดี๋ยวจะลงแล็กพร้อมกันพรุ่งนี้นะครับถ้ามีแดดนะ ทุกชิ้นนะครับงานผมจะเป็นแบบนี้นะผมจะยอมเสียเวลานิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่มันแห้งแล้วผมจะขัดนะครับขัดน้ำนะครับ ขัดน้ำเสร็จเรามาลงแล็กกันตอนช่วงบ่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าอากาศดีนะ นี่นะ ถ้าเกิดเอาแบบมักง่ายนะผมพูดตรงนะพ่นเสร็จแบบนี้เลยลงเลยนะครับลงได้เลยนะแลกเกอร์เนี่ยลงได้เลยนะงานก็จะเสร็จเร็วนะครับ แต่นะครับสีมันไม่ค่อยเนียนนะครับผมพูดตรงๆนะ สีมันเป็นผิวมะกรูดนะครับหรือว่าเป็นผิวมะนาวสังเกตนะครับ บางคันที่ทำสีมานะครับจะมีปัญหาเป็นผิวมะกรูดนะ ขนาดอันนี้ดูด้วยสายตานะถือว่า ผิวสวยนะแต่ผมก็ยังไม่ลงแล็กนะครับอันนี้ยังไม่ลงแล็กนะมันเงาตัวสีนะครับเพราะว่าเป็นสีแดงนะครับสีแดง ผมลง รองพื้น สีบอลนะครับให้มันมีเกล็ดนิดนึงนะครับก็เลยออกเงานิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขัดน้ำแล้วก็ลงแล็กกันนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับเห็นไหม อย่างตัวสีนะครับเวลาเราลงแล็กเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับมันจะใสขึ้นนะครับอย่างตัวนี้นะครับพอลงแล็กเสร็จก็จะสวยสวยกว่านี้เยอะนะครับ ผมให้ดูนะครับว่าเป็นผิวมะกรูดแบบไหนนะถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมขัดนะเนี่ยเห็นไหมตรงที่แสงแฟลชนะครับตรงนั้นแหละนะ มันเป็นเม็ดสีนะครับเม็ดสีเนื่องจาก เม็ดสีที่เราพ่นนะครับขนาดผมใช้กา หัวกาขนาดเบอร์ 1.3 มิลนะครับก็ยังไม่ละเอียดขนาดนี้นะก็ยังไม่ละเอียดพอนะครับ แต่หัวกามันไม่มีเล็กกว่านั้นนะครับคือสั่งมามันสั่งมาพิเศษมันก็ไม่มีนะ ที่ใช้กันทั่วไปก็จะเป็น 1.5 นะครับใหญ่เลยนะครับ ก็ยังเป็นผิวมะกรูดอยู่นะครับเป็นผิวเล็กๆเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ ถ้าเอาแบบมักง่ายผมลงเลยนะครับวันนี้เลยนะครับแต่อันนี้ไม่ลงนะครับก็ ยอม เสียเวลาไปอีกนะครับสักวันนะครับ นะ อีกอย่างหนึ่งก็พ่นไม่เสร็จอยู่ดีทั้งคันเพราะว่าติดปัญหานะครับฝนตก หลายวันละนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลยนะ อันนี้ยังไม่ลงแล็กนะครับใครบอกว่าเงานะมันไม่ได้เงานะครับยังไม่ลงแล็กเห็นไหมเป็นผิวมะกรูดเห็นไหม บางร้านนะครับลักไก่เลยนะครับร้านทำสีนะพ่นเสร็จปั๊บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับลงแล็กตามเลยนะครับต้องการเอางานด่วนนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าต้องการปริมาณงานเยอะๆนะครับแต่ว่าคุณภาพงานบางทีเนี่ยอย่างสองชิ้นนี้นะครับผมบอกตรงเลยนะผมก็ส่งทำมาแล้วนะ ผมส่งทำมาแล้วนะครับถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นว่าทั้งถังน้ำมันนะครับชุดนี้ผมส่งทำเกือบ 3,000 นะครับ แล้วงานไม่ได้เรื่องนะครับพูดตรงๆนะ แล้วก็ชุดสีสองชิ้นนี้ผมก็ส่งกลับไปอีกนะครับไปให้ร้านทำสีพ่นใหม่นะครับผมบอกว่าไม่มีการลอกสีเดิมออกนะครับทำให้สีมันแตกลายงานะ ก็ส่งไปรอบ2ก็ยังไม่ขัดนะครับผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องพ่นละนะครับผมก็เอากลับคืนมานะครับเอากลับคืนมาผมมาลอกเองนะครับลอกเองแล้วก็ มาโป๊เองแล้วก็มาทำเองนะครับแล้วก็การโป๊สีบางร้านก็มักง่ายนะครับใช้สีโป๊เหล็กนะครับมาโป๊พลาสติกมันร่อนนะครับผมพูดตรงๆนะมันร่อน มันต้องสีโป๊พลาสติกโดยตรงนะครับถ้าเป็นเหล็กแบบนี้ถึงจะลงสีโป๊เหล็กนะครับมันถึงจะ ดีนะครับมันต้องลงให้ตรงรุ่นตรงสเปคงานนะครับไม่ว่าเรา ผสมสีโป๊ได้ก็ลงเลยทั้งพลาสติกทั้งเหล็กพร้อมกันไม่ได้นะครับ อันนี้ผมอธิบายเรื่องงานสีของผมนะ ที่อื่นอาจจะยังไงไม่รู้นะแต่อันนี้ผมอธิบายให้ฟังว่าผมพ่นแบบนี้นะครับ ซึ่งงานนะครับล็อตหลังๆมาบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะพ่นเองทั้งหมดเลยนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ก็ต้องยอมเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากจะส่งงานไปที่ไหนละนะครับ ส่งมาก็หลายร้านนะครับหลักๆเลยนะครับประมาณ 4-5 ล้านนะที่ผมส่งทำก็ยังมีปัญหาอยู่ก็เลยเลิกทำไปนะครับ บางร้านส่งไปนะครับ คุยกันคุยรายละเอียดงานอย่างดีผมบอกว่าเรื่องงบประมาณไม่มีปัญหาครับผมนะครับอยากให้พ่นดีๆหน่อยนึงนะครับกองสีขัดสีให้มันดีๆหน่อยนึงด้านล่างพ่นให้หน่อยประมาณนี้ ก็ยังมีปัญหาอยู่บางทีด้านล่างเนี่ยก็ไม่พ่นนะหลายคันนะผมส่งไปผมก็เลย ไม่ถูกใจนะส่งไปทำนะด้านล่างเนี่ยไม่พ่นเลยนะครับพ่นแต่รองพื้นมาบางๆนะผมเห็นหลายคันแล้วผมก็เลยไม่เอานะทุกวันนี้ก็เลยมาพ่นเองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะลงอีกรอบนึงน่าจะเป็นช่วงบ่ายถ้าเกิดอากาศดีนะผมจะลงหลังจากที่ผมลงแล็กเสร็จนะครับคือขัดเม็ดสีเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงแล็กนะครับหลังจากลงแล็กเสร็จจะเห็นว่าสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวสีนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมใช้ สีผสมมานะครับผสมมาแล้วก็มีตัวที่ ช่วยให้ทนน้ำมันระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวแลกเกอร์เหมือนกันนะครับมันจะเป็นแลกเกอร์ที่ผมใช้แบบ ทนเคมีระดับหนึ่งนะครับผมทดลองมาแล้วนะครับถือว่าทนน้ำมันระดับหนึ่งนะครับแต่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ นะแต่งานล็อตเก่านะเมื่อก่อนเนี่ย งานล็อตเก่าเมื่อก่อนผมส่งอย่างเดียวนะครับผมไม่มีพ่นเองครับแล้วเกิดปัญหาบางที พ่นไม่ทั่วแล้วก็มีปัญหาเรื่องสีไม่ทนน้ำมันนะครับไม่ทนเคมีนะครับผมก็เลย ต้องการนะครับงานที่มันดีขึ้นก็เลยต้องมาลงมือเองนะครับ ตอนนี้ผมใช้สีที่ทนเคมีระดับหนึ่งนะอันนี้ที่เห็นไม่เงาเพราะว่ายังไม่ได้ลงแล็กนะครับต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับเพิ่งพ่นเสร็จนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขัดน้ำนะครับขัดน้ำด้วยกระดาษทรายเบอร์พันอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เม็ดสีมันแตกตัวแล้วก็ลงแลกเกอร์นะครับ หลังจากลงแลกเสร็จสีมันจะเด่นขึ้นมานะครับสีมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับทุกรุ่นนะครับงานพ่นสีเวลาเรายังไม่ลงแลกเนี่ย ตัวสีมันจะไม่เด่นขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราลงเมื่อไหร่สีมันจะ เปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยนขึ้นมาทันทีนะอย่างตัวสีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมลงแลกเสร็จผมจะลงให้ดูนะจากสีแดงออกส้มแบบนี้นะ มันจะแดงสดขึ้นมาทันทีเลยนะครับโดนแลกเกอร์นะอันนี้ยังไม่ได้ลงแลกนะครับ ขนาดยังไม่ลงแลกก็เงาประมาณนี้นะครับ มันเป็นที่ตัวสีที่ใช้ผสมนะครับแล้วก็ตัวทินเนอร์นะครับที่ใช้นะมันเป็นทินเนอร์อะคริลิกแท้นะครับ มันจะแพงหน่อยนึงแล้วผมลงรองพื้นหลายชั้นนะครับ รองพื้นนะครับมีรองพื้น อีพ็อกซี่แล้วก็มาลง รองพื้นเทาแล้วก็ลง รองพื้นบรอนซ์นะครับแล้วก็ลงสีแดงนะครับหลังจากแดงก็มาแดง อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแดง2ตัวเลยผสมลงไปนะครับก็จะดูเป็นมิติขึ้นมานะ ต้องรอดูตอนที่ผมลงแล็กเสร็จนะครับตอนนี้ก็หลายๆคนอาจจะมองว่าไม่สวยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ผ่านขั้นตอนนะครับแต่ผมให้ดูนะครับเป็นขั้นตอนทีละอย่างไปแล้วกันนะ เม็ดสีคือเม็ดสียังไงนะครับ หลายคนเคยทักมาถามผมนั่นเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่สังเกตนะครับ เห็นไหม เม็ดสีที่เราพ่นนะครับ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เล็กมากนะครับ มองด้วยตาไม่เห็นถ้าเราลงแลกเกอร์ไปนะครับ เหมือนบางร้านเนี่ยเอาแบบมักง่ายเนี่ยนะเนี่ย พ่นสีเสร็จลงแลกไปเลยนะครับ เงาสวยงามนะครับ แต่ถ้าดูดีๆนะครับ เม็ดสี มันยังไม่แตกตัวนะครับทำให้ งานสีเนี่ยไม่ละเอียดนะครับ นะอันนี้ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อนะครับ หลังจากขัดน้ำแล้วก็ลงแลกนะครับ ว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ งานสีชุดนี้นะครับ ตัวโครงตัว สวิงามบังโคลนหน้าก็ยังขัดไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า อากาศไม่ดีอย่างที่บอกไปนะ สีโป๊ไม่ค่อยจะแห้งนะครับ ก็เลยใจเย็นค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ วันไหนที่มีโอกาสนะครับ มีแดดนิดนึงผมก็เริ่มพ่นทันทีเลยนะครับ ส่วนใครจะทำรถนะครับ เน้นโทรเลยบางทีผมทำงานอยู่นะครับ ไม่ว่าทักอย่างเดียวนะครับ ผมอธิบายไปก็3 วันตอบ 4 วันอ่านมันไม่จบนะครับ แล้วไม่ใช่คุณคนเดียวนะครับ ที่ผมต้องคอยตอบนะพูดตรงนะ มันเยอะมากข้อความนะครับ เป็นร้อยนะครับ ผมตอบไม่ไหวนะครับ ก็พยายามโทรนะครับ โทรมาผมตอบรวดเดียวเลยนะครับ ง่ายง่ายสุดนะครับ นะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ประมาณนี้นะงานสีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูงานแล็กนะครับ